ทำไมอีเด็กคนนี้มันร้ายค่ะ มันว่าพี่นันนะคะ
แบมโทรศัพท์แบม
หนูไม่ได้ร้ายค่ะหนูขอแก้ข่าวค่ะ
โทรศัพท์เข้า
พี่แบมเป็นต้นเหตุของทุกเรื่องค่ะ
ว้าย
พี่แบมเป็นต้นเหตุของทุกเรื่องค่ะ
ไม่จริงไม่จริง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ลูกสาวฉันไม่ได้ทำอะไรจริงนะคะ
เอออยู่ไหน อะไรนะ
จริงค่ะ เคลียร์ได้
ทำงาน
จบค่ะ
อ๋อสรุปจะเคลียร์เคลียร์ใช่ไหมคะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ทำไมอ๋อมึงใส่ร้ายหนูค่ะป้าผ่า มัน
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้ใส่ร้าย
ถึงมันบอกเป็นคนดีแต่มันเถียงจ่อยๆเห็นไหมคะฮัลโหล
ก็พี่แบมร้ายจริงๆอะค่ะ
เออว่า
ปอเธอ
เดี๋ยวนะคะ
ชอบตรงเนี้ย
อีนี่ก็ล้านค่ะ อีนี่มันล้านมาก
ปอเธอเมื่อก่อนเธอไม่ใช่คนอย่างนี้นะ
ต่อเธอเป็นนกหลายหัวมากนะ
ปอฉันดีกับเธอตลอดเลยนะ
อ๋อเหรอ
ทำไมเธอพูดกับฉันอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยเจ็บต่อ ไม่เอาแล้ว
เธอนี่ยิ่งกว่าฉันอีกนะปอ
โอเคค่ะ
มาแล้วค่ะ
มีปัญหาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้เจ็บจริงค่ะ อันนี้แรงไปนะคะ
กระเด็นเลยค่ะ
แรงไปนะคะหนูบอกบางกว่าที่คิดค่ะ